โอเคครับ วันนี้ผมมาสอนโหลดเกม นารูโตะครับ 600MB นะครับ กดเข้าที่นี่นะครับ แอปนี้นะครับ แป๊บนึง แอปแตกไฟล์นะครับ นี่ กดเข้าที่นี่นะครับ นี่ครับ ทำตามผมเลยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ ขนาดไฟล์อยู่ 600MB นะครับ นี่ครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับ ดาวน์โหลด ผมกดดาวน์โหลดแล้วนะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดไฟล์ 600MB ไป ท่านกดดาวน์โหลดไปนะครับ ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดไปเลย ดาวน์โหลดเสร็จ ดาวน์โหลดแล้วก็ ผมขอตัดคลิปนะครับ นี่ครับ ผมขอตัดคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดเข้าไปเลยครับ ผมขอกดเข้ามานะครับ มันก็จะอยู่ใน แอปนี้นะครับ แป๊บนึงครับ กดดาวน์โหลดไป ผมขอตัดนะครับ ตัด เข้ามาที่ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด นี่นะครับ ดาวน์โหลดเข้าไปเลยครับ ดาวน์โหลดอีกครั้งนึงครับ กดนี่นะครับ ก็รอสักครู่ครับ ผมขอตัดคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ โอเคครับ ต่อไปให้ท่านผู้ชมมาดาวน์โหลด มอนนะครับ มอนเกมนารูโตะนะครับ กดนี่เลยนะครับ ดาวน์โหลด นี่นะครับ ดาวน์โหลด กดลงไป เกมที่ผมดาวน์โหลดมันคือมอนนะครับ มอน เนี่ยมันจะขึ้นหน้ารูปแบบนี้มานะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดสีเหลืองๆนี่ครับ สีส้มๆนะครับ พูดผิด รอสักครู่นะครับ รอให้มัน reload ก่อน reload เสร็จแล้ว ก็กดนี่นะครับ กดติดเข้าไป กดไปนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เนี่ย มันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดไฟล์ 31 MB ไหม กดดาวน์โหลดไปครับ ดาวน์โหลดไป ผมขอตัดคลิปนะครับ โอเคครับ ถ้าย้ายไฟล์เสร็จแล้วก็รอนะครับ รอ ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะ แค่ย้ายไฟล์ก่อน ผมตัดนะครับ เนี่ยผมตัดมาในเกมนะ ผมไม่ได้ตัดมาในดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยเกม แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เราไปที่ 614 MB นะครับ แป๊บนึงนะ นี่ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดเข้ามาเลยครับ แป๊บนึงนะ กดเข้าที่นี่นะครับ แอปแตกไฟล์ แอปแตกไฟล์แรกนะครับ สีเขียวๆครับ แป๊บนึงนะครับ แล้วนี่ครับ ตัดใหม่รอบนึงนะครับ ตัด เข้ามาในเกมนะครับ เกม กดนี่ครับ นี่กดนี่ก็ได้ครับ ผมกดนี่แล้วกันครับ รอนะครับ ดาวน์โหลดไม่นานครับ โอเคครับ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ แตะไฟล์ไปครับ แตะไฟล์ไป ให้แป๊บนึงนะ กดลบไปนี่ก่อน ลบไป เนี่ยแตะไฟล์ไปแล้วครับ แตะไฟล์ กดอันที่สองนะครับ อันที่สอง กดอันที่สองนะ อย่าลืม แล้วแตะไฟล์ก็ 1 2 3 4 นะครับ นี่นะครับ 1 2 3 4 กดโอเคไป กดโอเคไปนะครับ ก็ดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ไม่นานหรอก โอเคครับ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดนี่ครับ ลิงก์แตะเจอ น่าใช่นะครับ กดตัดอันนี้เลยครับ นี่ครับ กดตัดไป กดอันแรกครับ นี่ครับ เลื่อนลงมาครับ หาคำว่า PSP นะครับ PSP หาคำว่า PSP นะครับ ผมก็เจอแล้วครับนี่ครับ PSP กดเข้าไปครับ กดสีเขียวๆข้างล่างนี่ครับ นี่ครับ กดไปกดแล้วครับ ผมกดแล้วนะครับ เราดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่ง ผมขอตัดคลิปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ โอเคครับผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันจะขึ้นอันนี้มาใช่ปะ น่าจะใช่ครับ เหมือนเดิมครับ ต่อไปก็เป็น เนี่ย save เลยนะ กดอันนี้ครับ เหมือนเดิม เนื้อหาคำว่า PSP เหมือนเดิมครับ โอเคครับ ถ้าเจอแล้วกดเข้าไปเลยครับ กด Save Data นะครับ ใช่แล้ว เอาที่ Save Data เลยครับ แป๊บนึงครับ แป๊บนึง เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคครับ ผมมานะครับ กดเข้าที่นี้ครับ SD card เหมือนเดิมครับ SD card กดที่เกมครับ เกม กดที่ Save Data เลยครับ Save Data กดอันที่2นะครับ นี่ กดตัดไปนะครับ ตัดไป หาคำว่า PSP เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ PSP กดเข้าไป กดเข้าที่ Save Data นะครับ Save Data กดนี่ครับ นี่ครับ กดไป ผมก็กดแล้วนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ต่อมาก็เข้าเกมนะครับ เดี๋ยวผมมาครับ โอเคครับ ผมก็ มาแล้วครับ กดเข้าที่นี่แล้วครับ นี่ครับ แอป PP SSPP นะครับ นี่ กดเข้ามาครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะครับ โอเคครับ ผมมาแล้วครับ มา กดที่เกมอื่นนะครับ กดที่หน้า กดที่นี่นะครับ กดไป SD card นะครับเนี่ย ครับ เดินลงมาหาคำว่าเกมนะครับ เนี่ยเกม กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอนี่นะครับไฟล์ มันก็จะเจอไฟล์เกมแบบนี้ครับ กดเริ่มเล่นเกมนะครับ กดเริ่มเล่นไป นะครับ กดเข้าที่สร้างการ ตั้งค่าเฉพาะเกม นะครับกดไป กดที่ตั้งค่าเกมนะครับ ผมเอาเป็น buffer แล้วกัน120ไป ถ้าใครแหลกก็ปรับตามผมได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากปรับตามผมก็แล้วแต่ครับ นะ นี่นะครับ มาแล้วก็ เดี๋ยวทิ้งไป รับรองว่าเล่นได้แน่นอน 100% ครับ ตัวไหนเป็นตัวเล่นไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองเล่นกัน กดเร็วกันครับ นี่ครับมันจะเป็นเกมแบบนี้ครับ น่าจะกดอะไร กด O เป็นตัวเล่นครับ O เนี่ย ตั้งชื่อนะครับง่ายๆตั้ง ชื่ออะไรก็ได้ครับ X เป็นตัวตั้งชื่อนะครับ เริ่มเล่นเกม กด O ไป นี่นะครับเป็นเกม แป๊บนึงนะ นี่ครับมันให้เลือกตัวนะ ผมว่าตัวนี้ก่อน นี่ครับตัวนี้ ผมขอเลือกตัวนารูโตะแล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นตัว นี่ครับ มองมา แป๊บนึงนะ เนี่ยกดตามผมได้เลย เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ตามมาแล้ว นี่เป็นตัวเดินนะ ขอปุ่มอนาล็อกออกไปแล้วกันนะ ช่องของ เรียกปุ่มอนาล็อกนะกดออกไป เลื่อนลงมานะครับ จะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นชาร์จจักระนะครับ ตายแล้วก็ใช้บัฟเฟอร์นะ ปรับข้ามเป็น1 1นะครับ โอ้ นี่ไง เพราะผมว่าคลิปผมนี่แหละนะครับ ผมแอดคลิปลื่นปื๊ดเลยนะครับ แบบ FPS ประมาณ 30 ได้นะครับ สังเกตไปถึงแล้ว โอ้ย ถ่ายเลย จะทำไป คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ไปนะครับ